สวัสดีค่ะ พี่น้อง ทุกทุกคนอันนี้มาเบิ่งอันปลาขาวค่ะ ปลาขาว พี่น้องเอาขี้ออกเลยบ่บ่ได้เฮ็ดอัน ไอ้แบบเฮ็ดเฮ็ดแพ้ข้างหลังสิเนาะเฮ็ดกรีดข้างหลังเนื้อยายนงเอาขี้ออกซื้อซื้อ แล้ว ยายนงก็จะทอดค่ะ ได้เอาออกง่ายๆแบบนี้เอานี่ออกง่ายๆจะล้างเพิ่นมาขายถุงละยี่สิบบาทค่ะ ถุงละยี่สิบบาทปลาน้ำมาดไหมคะพี่น้อง ปลาน้ำมาด เพราะว่าบ้านยายนงมีมาดเนาะ มีมาด เอ่อเป็นปลาน้ำมาด ตัวใหญ่อยู่ค่ะ พวงละยี่สิบบาทสี่สิบบาทเนี่ยนี่ค่ะสี่สิบบาท พี่น้อง หลายหลายสี่สิบบาทไหมมึงเพิ่นเฮ็ดเป็นพวงเป็นพวงมากพวงละยี่สิบ ยายนงเลยเอาสองพวง ก็จะทอดค่ะจะล้างให้ดีๆแล้วก็จะไปมัก มักทอด บ่ได้เฮ็ด ไอ้นี่เนาะค่ะบ่ได้แพ้เฮ็ดข้างหลังทางนี้ เฮ็ดแบบจังซี่ล่ะ ยายนงก็ จะไปทอด เดี๋ยวซาวซาวน้ำออกนี่ก็จะไปล้างเกลือ ไปอันซาวเกลือให้มันนี่ออกเนาะ มันเป็นเห็ดมา สดๆอยู่เด้พี่น้องถ้าถ้ามัน ถ้ามันโดนมันก็จะเป็น แหลวๆเนาะมันเหม็นแข็งๆสดๆอยู่เพิ่นว่าเอามาใหม่ๆสดๆอยู่ยาย เพิ่นว่า พี่น้อง ตัวน้อยตัวใหญ่สลับกันพ่วงละยี่สิบบาทได้หลายเด้พี่น้องเบิ่งเลย สี่สิบบาทได้หลายได้นี่ ยายนงว่าได้หลาย ตัวใหญ่ตัวตัวใหญ่ๆก็มี แต่ว่าเพิ่นคนเอาหมดเพิ่นว่าหมู่ใหญ่ๆก็มี คนเอาหมดแล้วซั่น ยายนงก็เลยได้แต่หมู่น้อยๆจังซี่แหละค่ะ แต่ก็ดี ได้กินปลาสดๆปลาน้ำมาด ปลาน้ำมาดเอิ้น และบ้านบ้านยายนงมีมาดเนาะ ยายนงเดี๋ยวไป ล้างเกลือเอาเกลือมาซาวๆแล้วก็ล้าง ให้น้องได้ถ่ายให้เบิ่งให้ค่ะ ให้น้องมาถ่ายให้เบิ่งให้ ให้น้องมาถ่ายให้เบิ่งว่ามันเป็นตัวใหญ่ๆจังซี่ แต่เฮ็ดหยังกินเนาะปลานี่ก้างหลาย ก้างหลายก็จะทอดเอา ไม่ค่อยสิแซ่บ ทอดกินกับข้าวเหนียว อุ่นข้าวเหนียวร้อนๆนี่ค่ะ เดี๋ยวให้น้องหาแนวซาวใส่ก่อน ใส่ใส่มือเปียกๆหรือว่าปิด ไปหาแนวมาซาวใส่ พี่น้อง ซาวใส่ นี่นะ ทำนี่ก่อนเด้อพี่น้องยายนง อันนี้กัน